อ๋อแตกครับบังนี้แต่โชคดีครับแตกนอกฐาน เกือบพันบังครับเยอะจริงๆครับที่พนมไพรฮะ ไม่ถึงห้านาทีก็ขึ้นบังนะโอ้โห
เอาเบิ่งมันมันยังไหล
บังนี้ทิศทางอันตรายครับบังนี้ บังนี้ทิศทางน่าห่วง ให้ลงเร็วด้วยครับ ลงเร็วด้วยครับลงเร็วเหลือเกินลงเร็วเหลือเกินครับอันตรายครับ
มาเด้อ
โอ้อันตรายครับ มีชุมชนอย่างนั้น นายกอบจเลยครับบั้งไฟนี้ ขึ้นสวยครับบังนี้โอ้โหขึ้นตรงอะ มีควงนิดหน่อย สวยครับ ขณะนี้จะสี่โมงเย็นนะฮะบั้งไฟก็ยังแบกเข้ามาอยู่ฮะ เยอะมากครับพนมไพร
ไปที่จอดรถเดี๋ยวนี้
ในระหว่างที่จุดในช่างบั้งไฟก็อยู่บนฐานนะโอ้โหสุดยอดมากที่นี่
จุดที่สี่เป็นบั้งไฟแสนหมายเลขหนึ่งสี่หกของร้อยตำรวจตรีธีรศักดิ์แก้วครับต่อไทยเบิกฟ้าลาภพระสามสอง
ต้องหาคนนี้นะครับ
อไทย เบิกฟ้า
โอ้โห บั้งเก่าเนี่ยยังลอยอยู่บนฟ้านะบั้งใหม่ขึ้นนี่ก็สวยครับ โอ้โหขึ้นตรงครับ สวยมากครับ
เป็นบั้งไฟแสนหมายเลขสามสามของคุณแก้วเจริญทรัพย์เมฆเวลาสร้างสรรค์พระสามสอง
ทิศทางไปไปยโสธรเลยนะ
เวลาจะใช้ เวลาฐานจุดประมาณสี่สิบห้าวินาทีต้องออกตัว
ควันยังไม่หมดนะฮะ
ดูความปลอดภัยด้วย
สวยครับบั้งนี้ อ้าวแต่ควงนิดหน่อยครับโอ้โห แก้ไขได้ มีควงมีควง